สวัสดีนะคะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูแก้วนะคะ คุณครูแก้วมีกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ จะให้เด็กๆระบาย วันนี้มีใบงานนี้ เป็นใบงานสวมหน้ากากป้องกันโควิด-19 นะคะ โดยที่ใบงานนี้จะมีภาพผู้หญิงคนหนึ่งที่ไม่ได้สวมแมส และก็มีแมสอยู่ด้านล่างนะคะ แมสด้านล่างนี้ครูจะให้เด็กๆ ตกแต่งระบายสีตามใจชอบได้เลยนะคะ ไม่ว่าเด็กจะวาดดอกไม้ ตุ๊กตาหมีลงไปในนี้ก็ได้นะคะ ตามสะดวกของนักเรียนเลยนะคะ
วิธีการพับนะคะ เราจะพับเส้นรอยปะด้านบนมาข้างหน้าค่ะ กางออก แล้วก็พับเส้นรอยปะด้านล่างไปด้านหลัง กางออกนะคะ เมื่อกางออกมันจะเป็นอย่างนี้ค่ะ แล้วเราก็พับด้านล่างให้ไปทบด้านบนนะคะ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ
มันจะเป็นลักษณะอย่างนี้ค่ะ นี่ ให้นักเรียนทบเข้าไป มันจะเป็นเด็กผู้หญิงคนนี้สวมแมสแล้วนะคะ เห็นไหมเอ่ย อย่าลืมไปลองทำกันนะคะ บ๊ายบาย